สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมา test iPhone 12 เล่น rov แบบปรับสุดนะ ภาพนี้ก็จะปรับเป็นสูงมากนะ HD นะ แล้วก็การแสดงผลปรับให้สุดเลยนะ สูงมาก แล้วก็ ทุกอย่างก็จะปรับนะครับ ให้ระดับสูงแล้วกันนะครับ โอเค เราจะเน้นเป็นเรื่องคุณภาพของภาพนะครับ ให้มาดูความละเอียดนะครับ ปรับให้สุดไปเลยนะครับ เพื่อสังเกตให้ดีนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะคมชัดเลยนะครับ เพราะว่าเราเน้นในการปรับให้มันสุด นะครับ เพราะว่าเราเน้นในส่วนของคุณภาพของภาพให้ออกมานะครับ ชัดมากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ลองเล่นดูก็ smooth ดีนะครับ แล้วก็การ control ก็ดีนะครับ ก็ลองเล่นได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมชอบที่คุณภาพของภาพมันเนี่ยค่อนข้างที่จะชัด และที่เราจะดูนะครับค่อนข้างที่จะสบายตานะครับและรู้สึกถึงความสมจริงนะครับ แล้วก็ smooth ด้วยนั่นเองนะครับทำให้ feeling ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกเพิ่มขึ้นมากด้วยนะครับ สำหรับ iPhone ที่ใช้ test ตัวนี้นะครับ เป็น iPhone 12 ธรรมดานะ เป็นในส่วนของ chipset ที่จะเป็น A14 Bionic นะครับ แล้วก็จอนะครับจะเป็น OLED Display นั่นเองนะครับ จากนั้นการแสดงผลนะครับจึงให้ภาพออกมาที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ถ้าเล่นเป็นนานๆอาจจะมีร้อนบ้าง lag บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเครื่องที่ร้อนเนี่ยอาจจะมี drop ไปบ้างนั่นเองนะครับ เวลาใช้ไปนานๆจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคงจะได้ดูในส่วนของคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับ iOS บ้างแล้ว นอกจากที่จะดูในส่วนของ Android ในช่องผมเนาะผมก็จะทำในส่วนของ Android ซะส่วนใหญ่ ตอนนี้มี iOS เข้ามาแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ดูสาระดีๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ รีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ